จนุช
โอ้
เจนุช
มือนี้จังใดกะบ่หลุดตึง
โอ้โห
เอาเอาเอา
แม่ช่วยนะคะ
หนึ่งหนึ่ง เออ
มือนี้เฮ้มือนี้
เอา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 
ตึงตึงเออ
เป็น ที่ของเจนุช
นั่นนั่นนั่นเออเออ
เออมือนี้ที่ของเจนุชแล้วตัวเนี่ย
เจนุช
เอาเอาน่ะตึงตึง
อ้าวตึงตึงเออตึงตึงเอ
โอ้
อ
โอ้คัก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 เจ๊เป็นลมเด้อเจ๊
เจนุชเขาตัวไหนนี่ เอามาโซ่ในดูเอามาโซ่ในดูเจ้าเขาตัวไหนเจ้าคือมวนแท้
เอ้ย นี่มวนแล้วตึงตึง
เดาใส่เลข
ป้าดอยู่ใส่หยับไปเบิ่งเลขเพิ่นพี่น้อง
เฮ้
จังใดกับบอลลุดมันวะ
ป้า ดโธ
ตึงตึง
โอ้เจ๊
เจนุชได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
แมน
สะพ่อเพิ่นเต้นคักเต้นแน่เนาะพี่น้อง
เออ
จังไดก็บ่หลุดเลย ที่ของเจนุชแล้วนี่ละห้ามท้อเด้อพี่น้องเอ้
โอ
เจนุชนั่งนั่ง้นั่งลงก็ได้เจเออ
ย ค่ะ
จะได้
เอา
โอ้ยเต้นเมื่อยแล้วบ่เป็นแน่นอน
เห็นหลายๆกล้องอะนะเจนั่งนั่งลงเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เออนั่งลง
เมื่อยเมื่อยแล้วมันบ่บัดนี้
เอา เมื่อยเมื่อยเอาขยับไปใกล้ๆก่อนโอ้มาถึงก็เต้นเลย
เนี่ย ใกล้ๆก่อน
โอ้ยขั้นหัวกัน
ลดน้ำ
เกาหัวกันขั้น
เอาหัว
อืม
เออขั้นหัว
มันเป็นยังไงคันอย่างเจ๊
เออมันขั้นสิมันขั้นท่านละตุ
เอา
โอ้
รังแคป่ะเจ๊
เจนุชเจนุช
จ้ะ
โอ้
แตกทั้งบนทั้งล่างเลยไปไทยทอง
โอ้ยอารามตากลับขึ้นมาแล้วครับกลับขึ้นมาแล้ว
ป้าดมายืมไปจับแน่
เออกลับคืนมาแล้ว
ฝันจังไดก่อ
ใช่ วันเห็นปูยานี่แล้ว
อืม
โอ้
ฝันตกบ่ขี่บ่
วันตกบ่ขี่สุดท้ายล่าสุด
โอ
บอกไผก็บ่เสีย
้ที่เจ้าได้ทองน่ะ
บอกไผกับว่าเสือ
เออ
จังไหนว่ามันท่องค่ำเนาะโดดลงไปแล้วฮึว่าซั่น
เป็นจังไดบ้างเนี่ย
เออ
ก็ขี่แท้แล้ว
<laughs>
ก็ได้หมดต่อย
อืม
กินก็ฮึใจก็จังไดก็ขี่ก็คักเลยว่ะ
อืม
โอ้
ถ้าฟันเห็นขี่ มันก็ แตก
อืม
เด็กยามไรถ้าฟันเห็นขี่แตกเลย
อืม
ว่า
บ่มีผัก
ก็ ก็เลยได้ไถ่ทองคืนเลยบ่เจ๊
แม่นไทยท้องแล้วพี่
ปาดจังใดกับบอลลูดบ่เจ๊
เอ้ย เอ้ยจังไดก็บ่รู้
ดูจะเต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวเลยเจ
อืม
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
จังไดก็บ่รู้เด้อเนาะ
เอา เอาจังใดก็ขออีก
ฮะ
สักรอบดิจังใดกับบอลลูดเป็นจังใดเจ๊เอาลองลองดูเจ๊เอาเอาเอา
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
เออขึ้นเลยขึ้นบนเลยเจ๊เอาเอาเอา
เออ
เอาจังใดกับบอลลูดบ่เจ๊
จังใดก็บ่หลุดตึงตึง ตึงตึง
เอาลงลงลง
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เป็นลม
ของแท้ได้ป่ะเนี่ย แท้แท้ได้ป่ะเนี่ย
เออเดี๋ยว
ได้ขึ้นมาเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นลมนะครับผม
เจเจนุชเอาขึ้นมาแล้วบ่เนี่ย
โอ้ โหดีใจกับเจนุชด้วยครับ
สมใจแล้วสมใจแล้ว
เออแสดงว่าถูกหลายใช่ไหมเจ๊
ถือหลาย
ถูกหลายเติบอยู่ก็เลยเอาทองขึ้นหน้าเหมือนซะบ่เนี่ย
เออ ฮะ
เสียนไม้ได้นี่เด้อ
เออ
เอ
เออ
อ
ไม่ได้คุย
บ่ได้คุยเพิ่มมาอีกแล้ว
เออ เออ
เนี่ย
งวดนี้เจนุชกับฝันดีแล้ว
คือมาอีกแล้ว
อันว่าอหยังฝันเห็นปิงบ่
วันเห็นปิงว่ะงวดเนี่ย
สิบ่มีแปดบ่
โอ้ยก็สิมีแปดตัวฟันเห็นปิงแล้วไหม
ไปให้ได้
โอ้ฝันเห็นปิงนะครับ
วันเห็นปิงแปดสี่คิดว่านะพูดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
เอ้าหลุดหลุด
รุดเจ
นี่รูด
เลขรุดเจ้าเจ
รูดจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดสี่ป่ะเจ๊
เออแปดสี่
นั่งลง
เอาแปดสี่มาจากไหนเจ๊
ห้วยฟันเห็นปิงเนาะปิงกับแปดเจ้าของกับสี่
แปดสี่
น้ำสี่แปดสี่
โอ
โอ้
้
ใช่
เจงวดนี้ เจนุชรูดแปดเลยเห็นบ่
อ่างวดนี้รูดแปดเลยเด้
ฝันเห็นปิงไหน
วันเห็นปิง
ยก
อืม
มือบังแม่เจ
มือมือบังเอามือออกก่อนเจ๊
บังเจ้าก็เบิ่งเลขแม่
บังปะ
จับถึงเครื่องก็ได้จับ
บัง จับจับ
เออจับเออได้เลย
จับข้างบนนะครับเจ๊เออ
รูดแปดนะคะ จังใดกับบ่รูดแม่นบ่
แมน
อย่าพูดเดี๋ยวก็เต้นอีกหรอก
วิ่ง บ่วิ่งแปดกับห้านะคะ เจนุชฝันเห็นปิงปิงจับใส่จับหัวบ่
อ๋อจับ อ๋อจับหัว
จับหัว
แมน
ปิงมาจับหัว
แมน หัวหยัง
เจนุชก็เลยวิ่งแปดกับห้าใส่หันมาค่อยๆเลื่อนไปที่ละอัน มีหลายกล้องให้เพื่อนได้เห็นกันชัดๆนะคะ นี่คือตีออกมาแล้ว
ตีกมาแล้ว
แปดห้าแปดหนึ่งแปดแปดแปดสามห้าศูนย์แปดสี่
แมน อ่า แมน
สามตัวแปดห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์จับทั้งหัวเลย
แมน แมน
จับเต็มหัวเลยบ่ค่ะ
โอ้ เต็มหัวเลยมิตรปิ่ง
โอ้เอาผู้ใดเคยฝันแบบนี้ เจนุชบ่สนเจนุชรูดอย่างเดียวนะคะงวดนี้
หลุดอย่างเดียวแปดอย่างเดียว
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปิงอันจับหลายเลยมันบ่เจ
ปิ่งจับหัวหลาย
จังไดกับแปดกับมา
เออจังใดก็บ่หลุด
เออ เอาเลื่อนไปให้เพิ่นเบิ่งน้ำบาทนี่ต่องวดเลยนะคะ
ต่องวดเลยค่ะ
งวดที่แล้วก็รูดเก้านะคะ
เอองวดที่แล้วหลุดเก้างวดนี้หลุดแปด
จับคู่ให้พร้อม
แปดกับห้าป่ะเจ๊
แปดกับห้า
อืมจวดเลยนะเจเนาะ
งวดกูมิตรสิทธิ์ <laughs> หลุดเลยเหรอมีทุนมีทุนอ่ะหลุดทันที
เจนุชมีทุนแล้วรูดเลยว่ะ อืม
อืมโอ้เป็นชุดต่องวดนะครับเจนุชบอกว่าชุดต่องวดนะครับ
แมน สุดต่องวด
อืมชุดต่องวดของเจนุชนะคะ
อืม
เจนุชมักกูมูเบิงดูจะเบิงดูอันเดจะมักตัวใดนี่อยู่ในหัน
โอ้ยมักบ่
เอาวงกลมหน่อยเจ๊
นี่แล้ว
ไหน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 ขอขอปากกาหน่อยครับให้เจนุชวงกลมหน่อย
เดี๋ยวว่า นี่แหละ
นั่น
แปดสี่โอ
ใช่
้
มักตัวนี้
โอ้เลข
มักเต็กหลุด
เออ
แมนมักตัวนี้จังค่อยหลุด
อื
อืม
ม
เอาเลื่อนมาเรื่อยๆครับเจ๊
โอ้เจ๊รูดแปดเลยใช่ไหมครับ
รูดแปดเลยงวดนี้
อืมปล่อยก่อนดังก่อนนะเจ๊เนาะ
เอ้ยปล่อยก่อนดังก่อนอ่ะเนาะ เมื่อกี้ไม่ดังซอเจนบ่มีหรอกงวดนี้
<laughs>
เจนุชนั่น คุยได้เด้อเพิ่นได้ไทยทอง
โอ้ยคุยได้เนาะ
เจนุชขี้คุยเลย
โอ้ยเป็นแตกบนล่างเลยเนาะ
เออ ไผกับไผเถอะวะ
เออ
อืม
อืม ต่องวดไม่สนใครฝันว่าอันปิงจับเนาะค่ะเนาะ
วิ่งจับหัวโอ้ก็ตีเอาสี่แปดแปดสี่ละแปดสี่รวดเลย
เออ บาดนี้หัวก็เป็นหาเด้อเจนุช
อืม
แมน
เจ้าอย่าสิใส่แต่แปดสี่เด้อ
ปิงกี่ตัวเจนุช
โอ้ยมันหลายตัวไหมมันเต็มหัวไหม
โอ
โอ้้
แต่ก็เลยวิ่งแปดก็หาแต่มักแปดสี่
แมนวิ่งเลย มักแปดสี่อยู่
ชุดไทยทองเจนุชเลย
เออสูตรไทยท่องนะ
ปาติโทบ่ธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือเออ บ่ธรรมดาเด้อชุดนี้
เอาแคปไว้จดไว้นะคะเจนุชจะเต้นให้ดูแล้วทีนี้เอาว่างไว้ก่อนเจเอา
อืม
เอาเจ้ามวนตัวเจ้ามวนตัวอันพอเบิ่งบ่ทัน
อืม <laughs> เอาเต้นให้ดูนะเจ๊
มามามา เดี๋ยวเด้อคอยเบิ่งบ่ทันเจ้าเจ้าบ่บอกข่อยหันนี่ข่อยเบิ่งบ่ทันเดี๋ยวเด้อ
เฮ้ย เอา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 ดีใจครับ เออ
จะเฝ้า
สวย
อ่า
สิขึ้นเวที
เอา
เปิดบ่
โว้
ดีใจบ่
โอ้ยดีใจครับดึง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 
ว่าไปเต้นเล่นนี่
<laughs> เออ
โอ้ยบ่ฮู้แต่ว่าอาโกโก้นี่นี่
เออ
เอาเต้นจังซี่ติ
นั่น
ตึงตึงเว้ยตึงแล้วก็ตึงเว้
เอา
เอาใหม่เดี๋ยวเจ๊เอาใหม่ด้วย
ย ตึงตึงเว้
ยกแน่ยกโป้แน่ยกโป้
ย
นั่น
จังใด
แน่
นั่น
ก็บ่หลุดตึงตึงอ่า
นั่น นั่น
หักบัวตึงตึง
หันมาตั้งพี่มาตึงตั้งพี่
ตึงตึงอ่า
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางนะเจ๊ตรงกลางนะ
ตึงตึง
เออ โอ้เหลือใจเจนุชเด้เนาะ
ปวดไหนว่าปวดไหนว่าเว้ยขั้นหัว
ดีใจน้ำเด้ อค่ะ
ขั้น
ขั้นหัวเสียหัวกันเออ
ขั้นหัว ขั้นหัว
ขั้นหัวหลายขั้นหัวหลาย
มันไปอยู่นานวะเจ๊
แม่ไปอยู่นั่นขึ้นหอดมันหัว
เจนุชอันไปเก็บเศษขายตั้งโดนซัวสิได้เงินมาซื้อ
โอ้ ยเก็บ ชั่วสิได้เงินได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะ
เออ
โอ้ยสุดน่ะเนาะสะสมไว้
โอ้ ยบัดนี้สมัน สมสมสมใจแล้วได้ดังใจแล้วก็คือขั้นหัวเลยมือนี่
เออ เออ
ออกมาแล้วขั้นหัวหยาบหยาบเลยไหม
เพื่อนหัวยามยามเลย
ใช้กับบ่หลุดแม่นบ่บาทนี่
บ่รุดบัดนี้
ตามเจนุชโลด
เออ
ตามเลยผู้ใดมักก็ตาม
เออ
เออ
บ่มักก็ผ่าน
บ่มีหลุดบาท
เออ
อืมบ่มีรุด
นี่ โอ
อืม้
ยค่ะ
ของ
จังใดกับ
ขอบคุณ
แท้
บอลลุด
หลายๆเด้
ของแท้เด้
อเจนุช
เออ
เออ
อ่ากดไลค์กดแชร์กดรอเจ
วลีเด็ดนะครับ
เอ้
นุชไว้ค่ะ
ผม
ยลองเบิ่งแล้วกับเจนุชงวดนี่โอ้โห
อ่าวลีเด็ดเจนุชจังใดกะบอลลุด
จ้า
แม่นอนบ่รุดตึง
นั่น
เอาจังไดก่อน ข่อยคือมากแท้
จังไดก็บ่หลุดตุ่มตุ่มอ่า
ตึงเรา
ข่อยคือมากแท้ยาย
เอาไว้จะไว้เนาะ เอาละเอาละ
ข่อยเต้นน้ำได้บ่
อ่ะ
ได้บ่แม่
จังใดก็
เดี๋ยวข่อยถือกันเด้อ วันนั้น
ถึงเต้นน้ำกันรถวะ
เออเต้นท่าใดเจ๊
เออ
ตาใด
ฮะ
อ่ะ
สอนทาข่อยแน่
เอาท่า ตึงตึง
แต่บนรางเลยเนาะ
โอ้ยบอลล่างก็ตึงตึงเนาะ
ครับขอบคุณเจนุชนะครับผม <laughs> ครับ
เจนุชดัง้แน่
โอ ยเนาะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจนุชนะครับผมเอา
ตึงตึง
ต่องวดไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับเจนุชนะฮะ ครับ
รู้สึกว่าเป็นข้างนะ
ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอ้โหหัวเราะจนท้องแข็งเลยนะครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับ